ที่นี่บริการประทับใจมากครับ ได้รถจริงส่งจริงครับ แล้วก็รถสวยมากๆครับ
ออปชั่นเต็มที่สุดเป็น M Sport แท้เดิมจากโรงงานนะครับผมอ่าสวัสดีครับวันนี้พบกับแม็กนัมแต่กดโปรกันบ้านนะครับรถมือสองคุณภาพดีโปรกันบ้านคอนเฟิร์มครับผม วันนี้ครับผมมีรถ SUV ของค่าย BMW มาแนะนำมานำเสนอนะฮะคันนี้นะครับ BMWX3 นะครับเป็นตัว xDrive สองสิบ ดี ปี สองพันสิบแปด นะครับผมออปชั่นเต็มที่สุดเป็น M Sport แท้เดิมจากโรงงานนะครับผมอ่าเดี๋ยวนี้ผมจะพาเพื่อนๆพี่ๆมารับชมเจ้าคันนี้กันนะฮะว่า ออปชั่นต่างๆแล้วก็สภาพโดยรวมเป็นยังไงน่าใช้มากน้อยแค่ไหนนะครับผมวันนี้มาชมได้เลยครับ BMW X3 ปี สองพันสิบแปด นะครับผมโฉมนี้เรียกว่าโฉมปัจจุบันเลยก็ว่าได้นะครับอ่าตัวระบายอากาศนะครับผมหรือกระจังหน้าของเขานะฮะจะเป็นโครเมียมทั้งหมดนะครับผมตัดด้วยชิ้นงานที่เป็นสีดำนะฮะเป็นดำด้านนะสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับผม ทั้งด้านบนทั้งด้านล่างนะครับด้านล่างก็จะเป็นลายรังผึ้งนะครับอ่าเป็นลายสปอร์ตนะครับผมมีเซ็นเซอร์หน้าหกจุดเลยนะฮะเยอะมากๆเลยทีเดียวนะครับผม ไฟหน้านะครับไฟหน้ามีไฟเลี้ยวในตัวเป็น แอล อี ดี นะครับผม โคมไฟหน้าเดิมนะครับ ไม่แตกไม่หักไม่ชำรุดนะครับผมไฟเป็น แอล อี ดี เดิมจากโรงงานของ BMW เขาเลยนะครับผมสวยงามมากเลยนะครับคันนี้สีเดิมทั้งคันไม่มีสาดสีเก็บสีสักชิ้นหนึ่งเลยนะผมโครงสร้างเดิมอาจจะมีริ้วรอยสะเก็ดหินบ้างนะครับเล็กน้อยเล็กน้อยนะครับแต่ว่าโดยรวมทั้งหมดไม่เคยมีที่ไหนทำสีเลยนะครับผม มาดู ล้อแม็กกับสเปคยางนะครับคันนี้เป็นยางมิชลินนะฮะสเปคยางสองสี่ห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเก้า นะครับยางปี สองพันยี่สิบ นะครับอ่ายางเกือบเกือบปลายปีแล้วนะครับผม ตามซุ้มล้อตามโช้คสปริงเป็นของเดิมเขาจากโรงงานนะครับไม่มีการ modify ใดๆทั้งสิ้นนะครับแล้วล้อแม็กนะครับจะเป็นล้อแม็ก M นะครับเป็นแม็ก M เดิมโรงงานนะไม่ได้เป็นแบบว่าใส่แม็ก M เพิ่มนะเพราะว่าตัวนี้มันเป็น M Sport เดิมจากโรงงานนะครับผมคาลิเปอร์จานเบรกต่างๆอยู่สภาพดีครับ โอเคเลยนะ part ด้านข้างก็จะมี ตัวระบายอากาศดูดอากาศนี้นะครับแล้วก็จะมี part M อยู่ตรงนี้นะครับผม นะครับจะมี xDrive สองสิบ ดี xDrive นี่คือตัวขับสี่นะครับแล้วตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล กระจกข้างครับผมจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับตัดด้วยสีดำเป็นแบบเงานะครับและจะมีไฟ แอล อี ดี เป็นไฟเลี้ยวในตัวอยู่ตรงนี้นะครับผม มือเปิดประตูนะครับจะมีสติกเกอร์กันรอยอยู่ตรงนี้นะครับผมเนี่ยกันเล็บกันรอยตรงนี้นะครับเฉพาะฝั่งคนนั่งกับฝั่งคนขับนะ ด้านในนะครับ จะเป็นหนังนะครับนี่ตัดด้วยชิ้นงานของเขานะสวยงามมากนะฮะดำสีเงินสีน้ำตาลฮะ รถเป็นสีน้ำตาลจะทำให้รถภายในดูแพงขึ้นทันทีนะครับผมนี่สวยงามมากเลยนะฮะกระจกไฟฟ้าออโต้ทั้งหมดสี่บานนะครับ หนังต่างๆอยู่สภาพดีไม่แตกไม่หักนะครับแล้วก็เครื่องเสียงเป็น Harman Kardon นะครับผมอ่ารอบคันเลยนะครับนี่เครื่องเสียงเขา แล้วก็ part นี่ใช่ไหมจะจะจะมีตัว X อยู่ เอ็กซ์ สาม นะครับผม คันนี้ครับหัวน็อตเดิมจากโรงงานรถไม่เคยมีการแกะไม่เคยมีการขันทำสีมาเลยนะครับผม นี่เม็ดอาร์คเม็ดอาร์คนี้ก็ยิ่งชัดครับ กลมเรียงสวยเดิมตอกชัดนะครับ เบาะด้านในเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับผมนี่ปรับได้หมดเลย นะฮะนี่ความเข้าออกนะครับสูงต่ำ ได้หมดพนักพิงด้านหลังนะครับ scuff plate เป็น scuff plate M scuff plate เดิมโรงงานนะครับผม ด้านหลังก็จะมีสติกเกอร์คำเตือนต่างๆนะครับแล้วก็ ดูตามพวกตามแฉกรอยหัวน็อตเนี่ย รถไม่เคยมีการขันมาเลยนะครับโครงสร้างเดิมหมดเลย อ่าด้านหน้าด้านท้าย ด้านข้างก็จะมีพวกริ้วรอยพวกสะเก็ดหินนิดหน่อยนะครับแต่คันนี้ผมคงสีเดิมไว้ทั้งคันนะผมไม่ค่อยอยากเก็บสีนะครับรถแบบนี้ผมอยากจะปล่อยเดิมนะครับอันนี้ก็มาดูนะครับว่าจะให้เก็บอะไรก็ก็แจ้งได้เลยครับผม ด้านในนะครับผมอ่าเป็นชิ้นงานแบบเดียวกันจะเป็นหนังพลาสติกเหมือนกันนะครับผมนี่สวยงามมาก จบไฟฟ้าออโต้เหมือนกันนะครับผมนี่ แล้วตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวพิเศษกว่าตัวอื่นเขานะครับมันจะมีจออันนี้คือของเดิมจากโรงงานเขานะครับไม่ได้ติดเพิ่มนะ อ่าตัวนี้มันจะเป็นรถ grey option นะครับผมรถนำเข้า ออปชั่นจะเต็มกว่าตัวอื่นๆเขานะครับผมสวยงามมากนะครับภายใน เม็ดอาร์คกลมเดิมเรียงสวยตอกชัดนะครับโครงสร้างเดิมจากโรงงานเลยนะฮะ เบาะด้านหลังครับผม อ่าตามสไตล์รถยุโรปฮะก็นั่งสบายครับตัว พนักพิงเบาะแล้วตรงนี้ปกติถ้าเป็นรถญี่ปุ่นที่อื่นจะเป็นพลาสติกเนาะนี่ทำเป็นหนังหมดเวลาเรานั่งพิงอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะสบาย นะครับนี่คือความใส่ใจของรถยุโรปนะครับผมแล้วก็จะมีแอร์หลังด้วยนะครับคนนั่งหลังไม่ต้องกังวลว่าจะร้อนนะฮะแอร์หลังนะแอร์ตัวใหญ่มากนะครับผมและหลังคาครับหลังคาตรงนี้มันจะเป็น panoramic roof นะครับเปิดได้ยาวเลยนะครับเปิดผ้าได้ยาวเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะฮะเพราะว่าตัวนี้ถ้าเกิดมันเป็นรถ grey option อะออปชั่นมันจะเยอะกว่าตัวรถศูนย์รถศูนย์จะไม่มีตรงนี้นะครับผมมันก็จะไม่มีจอนี่ มาดูล้อแม็กหลังฝั่งซ้ายนะครับผมสเปคยาง สองสี่ห้า ห้าสิบ อาร์ สิบเก้า นะครับ ยางเป็นของมิชลินเหมือนกันนะครับปีเดียวกันปี สองพันยี่สิบ แม็ก M Sport นะครับผมแม็กเดิมจากโรงงานไม่มีริ้วรอยเลยนะครับผม ดิสเบรกสี่ล้อนะครับอยู่ครบเลยนะคันนี้เป็นรถขับสี่นะดิสเบรกต้องใช้สี่ล้ออยู่แล้วนะครับปกติ มาดูด้านหลังกันนะครับ คันนี้นะครับ เซ็นเซอร์ท้ายหกจุดเหมือนกันหน้าหกหลังหกนะครับปลายท่อออกคู่เป็นตัว twin turbo นะครับอืม ท่อออกจริงสองท่อนะครับไม่ใช่ท่อหลอกนะครับผมสวยงามมากไฟท้าย X สาม เนี่ยผมชอบโฉมนี้มากครับมันสวย นะฮะเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเลยครับเวลาขึ้นเป็นเส้นเวลาเปิดไฟหน้านะครับไฟท้ายไม่ได้ติดด้วยใช่ไหมสวยงามมากมีกล้องถอยหลังในตัวนะครับเอาไฟท้ายเป็นไฟท้ายไฟฟ้านะ นี่กดไปเลย การันตีโครงสร้างสวยเข้าศูนย์เช็คประวัติที่ไหนก็ได้ครับดูว่าประวัติตรงไม่ตรงฮะเราการันตีโครงสร้างให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ โครงสร้างสวยมากครับอืม ตอนนี้ก็จะมีที่ที่เก็บของของเขานะครับ รถพวกนี้ครับจะไม่ทำยางอะไหล่นะครับผมรถพวกนี้นะฮะแต่ว่าจะให้ดูโครงสร้างด้านล่างกัน ท่อคันนี้จะออกคู่นะครับเห็นไหมเออเดิมๆเลยฮะจากโรงงานไม่ได้มีการตกแต่ง modify ท่อตกแต่งแชสซีไม่มีฮะ ของเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับสวยงามมากครับ อันนี้ก็จะมีถาด ใครวางของก็ตรงนี้ก็วางได้นี่ สามารถวางของได้นะครับอืมไม่ใครก็ปิด สวยงามสวยงาม นี่ปลั๊กต่างๆนี่ พับเบาะลงไปนะนี่ก็พับเบาะดูนะ ปึ๊บ นี่ วางราบได้ครับผมขึ้นไปนอนได้เลยฮะวางพรมวางหาอะไรวางก็นอนได้เลยครับถ้าไม่ชอบก็ตรงนี้ออกไปเลย นี่เอาออกได้นะครับผม แล้วก็ปิดไฟฟ้า ด้านท้ายจะมีสะเก็ดหินนิดนึงนะครับผมแต่ก็ไม่ผลต่อการใช้งานนะครับเพราะว่าคันนี้มันสีเดิมทั้งคันไม่อยากเก็บสี นี่ก็ฝาถังน้ำมันก็จะเป็นดีเซลเนาะนี่ก็โครงสร้างสวยๆเลยฮะ มาดูด้านใน แผงข้างประตูหลังฝั่งขวานะครับ นี่คือเดิมๆของเขาเลยนะฮะ เดิมๆหมดเลยโครงสร้างสวยมาก จอเขาเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากจะต่อแบบเพิ่มเติมนั้นเนี่ยเห็นไหมเอา ยู เอส บี มาต่อเอาใส่ เอ ยู เอ็กซ์ มาต่อหูฟังเป็นแบบเล่นจอได้สบายมากนะครับผมของเดิมเขา นี่มาดูฝั่งคนขับ ดูประตูครับประตูไม่เคยถอดนะน็อตเดิมหมดเลยโครงสร้างเดิมๆหมดเลยครับคันนี้ แล้วก็ด้านข้างสติกเกอร์ สติกเกอร์ลมยางนะครับสติกเกอร์ตัวคำเตือน แล้วก็ด้านล่างนี้ สติกเกอร์เพจตัวถังเลขเลขตัวถังก็อยู่นี่นะครับเห็นไหมว่า ไม่มีการถอดไม่มีการแกะทำใหม่นะครับถ้าหายไปแสดงว่ารถมีอุบัติเหตุมาหรือชนเข้ามานะครับ แล้วไฟแนนซ์จะจัดไม่ได้นะครับอันนี้ของเดิมๆเลยครับ โครงสร้าง นี่ เม็ดอาร์คกลมเดิมเรียงสวยครับผม ตัวฝั่งคนขับนะครับ จะมีอะไรบ้าง เบาะไฟฟ้า memory นะครับสองจุดนะครับของฝั่งคนขับนะนี่ set set คนหนึ่งกดสองได้ อืม ตัวนี้จะเป็นตัวเปิดฝาท้ายนะครับผม นี่เห็นไหมเปิดฝาท้ายอยู่นี่ ปรับกระจกไฟฟ้าสองข้างพับเก็บกระจกไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้าออโต้สี่บาน อันนี้ก็กระจกนะครับผม อ่าโอเค สภาพสวยๆเลยครับ เครื่องเสียง Harman Kardon ด้วยนะครับ รอบคันเลย เบาะคนขับจะเหมือนเบาะคนนั่งเลยครับเบาะไฟฟ้าสองจุดนะครับผม ปรับเข้าปรับออกได้ สูงต่ำได้หมดนะครับ ใครชอบแบบไหนก็เลือกเอาเลยฮะ ก่อนจะไปดูด้านในนะครับ ว่าออปชันมีอะไรบ้าง ไปดูเครื่องยนต์กันก่อนนะครับผม ไปเลย ฝากระโปรงรถยุโรปสมัยใหม่นะครับ มันจะ กดสองทีอ่ะคือกดทีเดียวไม่ขึ้นนะ มันจะไม่มีตัวปลดล็อกตรงนี้กันนะครับ กดสองทีปุ๊บมันก็เอามือดันขึ้นไปได้เลยนะครับผม อ่า สภาพสวยเลยฮะ นี่ครับ ก่อนไปดูเครื่องยนต์นะครับผม นี่ดูโครงสร้างกันก่อน นะครับ ฝากระโปรงทุกอย่างของเดิมหมดเลย น็อตไม่มีขยับเลยครับ เห็นไหมครับ ทั้งข้างข้างหน้าข้างท้าย โช้คฝากระโปรงก็เป็นของเดิมจาก บี เอ็ม นะครับ โครงสร้างสวยฮะ เดิมๆ นี่ค้ำโช้คต่างๆ นี่ ยึดตัวเครื่องกับตัวเบ้าโช้คยังอยู่ครบหมดนะครับ ไม่มีตัวไหนแบบมีการแกะมานะครับ สองฝั่งโครงสร้างเดิมรถไม่เคยมีการสาดสีเก็บสีเลย สติกเกอร์มอกอยู่ครบหมดนะครับผม อ่า นี่ครับ เอามาดูห้องเครื่องกันนะครับ คันนี้เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ขับเคลื่อนสี่ล้อเป็นตัว twin turbo ตัวใหม่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เครื่องยนต์ตัวนี้ขับดีขับสนุกมากครับ แล้วก็ ประหยัดน้ำมันกว่าเครื่องตัวก่อนๆนะครับ อ่ารถสมัยใหม่เนี่ยทำออกมาให้บอกว่าเรื่องของลดการเผาไหม้ต่างๆนะครับ อืม ก็โอเคฮะ ขับดีขับสนุกครับ แล้วก็เป็นรถครอบครัวที่นั่งสบายนะครับ เอ็กซ์ สาม ถือว่ากำลังดีไม่ใหญ่จนเกินไป ถ้าเทียบเท่ารถญี่ปุ่นผมคิดว่าน่าจะเท่ากับพวก ซี อาร์ วี นะครับ ประมาณนี้ก็คือ segment เดียวกัน ครับ นั่งสบายกว่าเยอะฮะ ออปชันต่างๆ ถือว่าจัดเต็มมากๆ ป้ายแดงน่าจะมีเกือบสามล้านหก สามล้านเจ็ดนะครับ ตอนนี้ ห้องเครื่องต่างๆ เป็นไงฮะ ลองไล่ดูได้เลยครับผม ความสะอาดความใหม่ครับ เหมือนรถป้ายแดงครับ เจ้าของเก่าดูแลดีมาก อ่า โอเคเลยฮะ คันนี้เครื่องยนต์ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูออปชันของเจ้า เอ็กซ์ สาม กันด้านในครับว่ามีอะไรบ้าง ไปเลย คันนี้เลขไมล์แปดหมื่นแปดพัน นะครับผม การันตีไมล์แท้นะครับ สามารถเช็คประวัติศูนย์จากศูนย์บริการได้ทั่วประเทศนะครับ เข้า บี เอ็ม ไหนก็ได้ครับ ประวัติออนไลน์ทั่วประเทศนะฮะ โอเคครับ ภายในนะครับ รถยุโรปมันก็จะ มีความหรูหรานะครับผม แล้วยิ่งรถที่เป็นเบาะสีน้ำตาลด้วยทำให้รถมันดูแบบ luxury มากขึ้นนะฮะ เพราะว่าวัสดุของเขาที่ที่เขาทำมาเนี่ย มันไม่ใช่พลาสติกอย่างเดียวนะ มันเป็นหนังแบบหนังหนังดีอะครับ อืมรถยุโรปเนาะ เราก็สัมผัสเราก็รู้นะฮะว่า มันใส่ใจ detail ละเอียด มากๆนะครับ ออปชันต่างๆเยอะครับ จอเขาก็จะเล่นได้หลายแบบนะครับ นี่ มันสามารถต่อเรื่องของ Navigator ได้ครับผม media ก็เล่นได้หลายอย่าง เนี่ย เครื่องเครื่องเสียง Harman Kardon บอกเลยว่า จัดเต็มครับผมแน่นๆเลยฮะนี่ขนาดเปิดจากแบบว่าวิทยุนะครับผมอ่าคุณภาพเสียงอาจจะสู้ ซี ดี หรือว่า ยู เอส บี ไม่ได้นะฮะแต่แค่วิทยุนะครับเสียงยังกระหึ่มขนาดนี้ถือว่าแจ๋วครับผม ด้านล่างนะครับผมนี่ปรับจะเป็นตัวปรับเสียงต่างๆหมด นี่ นี่ปรับเสียงแล้วก็ปรับโหมดต่างๆเรื่องของเล่นจะไปมีเดียทางไหนนะฮะจะเป็น เพลง เอฟ เอ็ม เอ็ม กดตรงนี้ได้เลยครับผมบลูทูธก็ต่อได้นะ ข้างล่างนี้จะเป็นโซนแอร์ทั้งหมดนะผมอุณหภูมิแยกฝั่งนะซ้ายขวาเหมือนกันนะครับผมปรับโหมดต่างๆได้ ด้านข้างนี้ผมเนี่ยที่วางของเขาจะมีเพจ เอ็กซ์ สาม เปิดมาปุ๊บวางแก้วสองแก้วได้วางของได้สัพเพระนะครับผม ตัวนี้นะครับผมจะเป็นตัวปรับ Vehicle Setting ต่างๆเนี่ยดู Vehicle Status เรื่องลมยาง น้ำมันเครื่องนี่นะครับพวก Service Require ต่างๆนะครับนี่ ลมยางน้ำมันเครื่องต่างๆต้องทำอะไรไหมนี่ไม่ต้องเช็คไม่ต้องทำอะไรฮะเพื่ออยู่สภาพดีครับผม อ่า ประมาณนี้นะครับใช้งานได้ง่ายครับผม ไม่มีคำเตือนอะไรขึ้นหน้าจอนะครับจะมีแค่คำเตือนเรื่องของน้ำมันน้ำน้ำมันจะหมดนั่นเองกับประตูเปิดอยู่ เกียร์ จะเป็นเกียร์ไฟฟ้าอย่างที่เกียร์ไฟฟ้านะ ทุกครั้งที่จะเข้าเกียร์อะไรต้องกดปุ่มด้านข้างตลอดแต่เกียร์ว่างเนี่ยถ้าถ้าจะไปเกียร์ถอยหลังนะก็ต้องกดด้านข้าง นี่มันจะมีกล้องถอยหลังตรงนี้นะครับ อ่าหมุนพวงมาลัยตามก็นะเราเลี้ยวตามเลย โอเคจอดคือกดตรงนี้ปุ๊บอ่ะง่ายๆเบรกมือไฟฟ้านะครับผมนี่ ตั้งกด ง่ายๆครับผม เบรกเบรกโฮก็มีนะครับ โหมดต่างๆโหมด Sport Comfort Eco Pro มีหมดฮะใครอยาก ตั้งโหมดไหนก็เชิญฮะอันนี้ก็จะเป็นตัว ที่เก็บของ ต่อ ยู เอส บี ตรงนี้ได้นะครับที่วางของอยู่ตรงนี้นะครับผม อืม นะมีที่วางแขนก็นั่งสบายนะ แล้วก็พวงมาลัยเขานะครับเป็น multifunction สองฝั่งนะครับผมฝั่งซ้ายควบคุมเป็นตัว cruise control ล็อกความเร็วนะฝั่งขวาเป็นโหมดเรื่องของเครื่องเสียง หน้าจอนะครับผมพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย M Sport นะนี่ M Sport แท้จากโรงงานนะครับผมนี่ของเดิมมาเลยนะฮะ มีมี paddle shift ด้วยนะฮะตัวนี้ ออปชั่นเต็มฮะไฟหน้าก็อยู่ตรงขวามือเฟอยู่ด้านซ้ายนะครับตามสไตล์รถยุโรป นี่ครับแล้วก็หลังคาที่บอกเป็น panoramic roof เนาะก็คือกดปุ๊บมันก็จะเปิดยาว เปิดยาวได้เลย อืม ดูด้านท้ายนะครับ นี่ก็ หลังคาตรงนี้ก็จะเปิด นี่นะซันรูฟอันนี้ ซันรูฟจะจะมีแค่ตรงนี้นะแค่แค่ตรงนี้ นี่ อ่าแต่หลังคาเป็นหลังคายาวนะครับ เก็บก็ง่ายครับกดออกมาทีเดียวครับเก็บหมดเลย นี่ อ่ะประมาณนี้เก็บมาแล้วฮะ โอเคครับ ออปชั่นประมาณนี้ฮะคือออปชั่นมันเยอะมากครับใครหารถครอบครัวที่บอกว่า ไซส์ ไม่ใหญ่มากเพราะมันมีทั้ง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ ห้า เอ็กซ์ หก เนาะผมว่า เอ็กซ์ สาม เนี่ยมันเป็นรถที่ครอบครัวขนาดกลางๆไม่ใหญ่มากจนเกินไปนะครับแล้วก็ขับง่ายแล้วก็เครื่องแค่ สองพัน ซีซี เองนะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลด้วยนั่งสบายครับใครสนใจรีบติดต่อเข้ามานะครับเพราะว่ารถแบบนี้ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆนะครับผม หากสนใจซื้อทำยังไงครับหากซื้อสดนะครับผมอ่าก็คือชำระเงินครบแล้วก็ มาบดได้เลยครับหรือถ้าเกิดไม่สะดวกมาบดเองนะครับทางร้านเรามีบริการส่งรถถึงบ้านท่านนะครับผมอ่าส่งได้ทั่วประเทศเลยนะครับผมจากไฟแนนซ์ครับโอนมัดจำจองเข้ามาครับทางร้านก็จะมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์โทรติดต่อเพื่อเซ็นเอกสารถึงบ้านครับเตรียมเอกสารให้ครบไฟแนนซ์ผ่านนะครับผมอ่าจะมาบดเองก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดไม่สะดวกมาบดเองทางร้านเราก็มีบริการส่งรถถึงบ้านท่านเหมือนกันนะครับผมซื้อรถออนไลน์ง่ายนิดเดียวกับทางเต็นท์รถโปรรถบ้านนะครับ ฝากช่องทางการติดต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง Facebook YouTube TikTok นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครบทุกช่องทางเลยนะครับแล้วก็ฝากกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางร้านโปรรถบ้านนะครับ สำหรับวันนี้ครับผมแม็กน่ามันก็เจ้า BMW X สาม คันนี้นะฮะขอตัวลาไปก่อนฮะเพื่อนๆสนใจรถคันไหนหรือว่าอยากได้รายละเอียดรถเพิ่มเติมนะครับสามารถคอมเมนต์บอกหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้นะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ